แม่จ๋าข้าเจ็บปวดเหลือเกินแม่ข้าคงจะไม่รอดแน่ๆเลยแม่จ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องมินดากลับมาทักทายกันอีกแล้วค่ะนี่น้องมินดากำลังเล่นรถพี่เป็ดอยู่ใช่ไหมคะมินดา ตอนนี้พี่สาวของเราไปโรงเรียนเรียบร้อยค่ะใช่นะคะ <laughs> ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะมินดาจ๋ามานี่แล้ววันนี้เรามีนิทานมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปฟังกันเลยค่ะไปกันเลยเย้ เก่งมากค่ะ นิทานเรื่องกบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณทะเลสาบที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งได้มีฝูงกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่อย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่งพวกมันก็ได้ปรึกษากันว่าพวกมันนั้นน่าจะมีกษัตริย์คอยปกครอง
นี่พวกเราข้าว่าพวกเราน่ะน่าจะมีกษัตริย์ไว้คอยปกครองนะจะได้รู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจกว่านี้น่ะ <laughs> จริงไหมพวกเราอบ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 
เสียงกบตัวหนึ่งได้เอ่ยขึ้น
ความคิดของเจ้าช่างดีทีเดียวอบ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  ดีดีเหมือนกันพวกเราจะได้มีกษัตริย์คอยปกครองจะได้รู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจอย่างที่เจ้าว่านะอบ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 
เมื่อกบทั้งหลายได้ลงความเห็นกันเป็นเช่นนั้นพวกมันจึงได้ร้องขอต่อเทพจูปิเตอร์ว่า
เทพจูปิเตอร์ได้โปรดเถิดพวกเราเหล่ากบทั้งหลายอยากจะมาร้องขอต่อท่านพวกเรานั้นก็อยู่หนองน้ำแห่งนี้มานานแสนนานอยากจะได้กษัตริย์องค์หนึ่งมาคอยปกครองได้โปรดท่านเทพจูปิเตอร์ได้โปรดประทานให้พวกข้าด้วยเถิด
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้ยินคำร้องขอของเหล่ากบจึงได้พูดว่า
หากพวกเจ้าต้องการเช่นนั้นข้าคงไม่ขัดศรัทธาพวกเจ้านะอ่ะนี่นายของพวกเจ้า
ว่าแล้วเทพจูปิเตอร์ก็ได้โยนขอนไม้ท่อนหนึ่งลงมาในทะเลสาบ
ขอบคุณขอบคุณเทพจูปิเตอร์
เหล่ากบทั้งหลายต่างขอบคุณเทพจูปิเตอร์ที่ทำให้คำร้องขอของพวกมันนั้นได้เป็นจริงพวกมันพากันตื่นเต้นดีใจขึ้นไปร้องเพลงเต้นระบำกันอยู่บนขอนไม้
ลาลาลานี่ไงพวกเราได้นายใหม่กันแล้วนะมาดูมาดูอบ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 
เย่เย่ในที่สุดคำร้องขอของพวกเราก็เป็นจริงลาลาลาอบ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  แต่หลายวันต่อมาพวกกบทั้งหลายก็ต่างเบื่อราชาขอนไม้ที่ได้แต่ลอยไปลอยมาเท่านั้นพวกมันจึงได้กล่าวขึ้นว่า
พวกเราข้าว่าราชาขอนไม้ของพวกเราเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยนะจริงไหมเดูท่านเทพจูปิเตอร์ท่านส่งอะไรมาไม่มีประโยชน์เลยจริงๆลอยไปลอยมาอยู่ทั้งวันในราชาขอนไม้เนี่ยพวกเราไปวิงวอนร้องขอต่อเทพจูปิเตอร์กันใหม่ไหมไปไปอบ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 
ว่าแล้วเหล่ากบทั้งหลายก็ต่างพากันไปวิงวอนขอเทพจูปิเตอร์ให้ส่งกษัตริย์องค์ใหม่มาให้
ท่านเทพจูปิเตอร์ได้โปรดเถิดได้โปรดส่งกษัตริย์องค์ใหม่มาให้พวกเราด้วยเถิดกษัตริย์ขอนไม้เนี่ยไม่มีประโยชน์อันใดกับพวกเราเลยได้โปรด
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้ยินเช่นนั้นก็กล่าวกับพวกกบทั้งหลายว่า
เอาอีกแล้วหรือพวกเจ้า งั้นก็เอากษัตริย์องค์ใหม่ไปนี่ปลาไหลลงไปเลย
ปิ้ง และแล้วเทพจูปิเตอร์ก็ได้ส่งกษัตริย์องค์ใหม่มาให้เหล่ากบทั้งหลายกษัตริย์องค์นี้นั่นก็คือปลาไหลนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้พวกกบทั้งหลายก็บ่นให้กับกษัตริย์องค์ใหม่ว่า
หายกษัตริย์องค์ใหม่ นั่นก็คือปลาไหลไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยมุดอยู่แต่ในรูทั้งวี่ทั้งวัน ดูท่านเทพจูปิเตอร์ส่งอะไรให้พวกเราเนี่ยไปไปไปร้องขอต่อเทพจูปิเตอร์กันใหม่อีกครั้งพวกเราไปอบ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 
ไปไปพวกเราอบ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  และแล้วเหล่ากบทั้งหลายก็ได้รวมตัวกันไปร้องขอต่อเทพจูปิเตอร์อีกครั้ง
ท่านเทพจูปิเตอร์ได้โปรดเถิดได้โปรดส่งกษัตริย์องค์ใหม่มาให้พวกเราทีปลาไหลของท่านตัวนี้น่ะไม่ได้มีประโยชน์อันใดกับพวกข้าเลยจริงๆ
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้ยินดังนั้นก็ตอบกับเหล่ากบทั้งหลายว่า
เอาอีกแล้วหรือพวกเจ้า ครั้งนี้น่ะคงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่ข้าจะส่งนายใหม่ไปให้พวกเจ้าเรื่องมากกันเสียจริงไปนายใหม่ของพวกเจ้านกกระสา
ปิ้ง ครั้งนี้เทพจูปิเตอร์ก็ได้เนรมิตกษัตริย์องค์ใหม่ให้กับเหล่ากบนั่นก็คือนกกระสา และเมื่อนกกระสาได้มาเป็นนายใหม่ของพวกมันเหตุการณ์เลวร้ายนั้นก็ได้เกิดขึ้นนกกระสาได้ไล่จิกกินกบทีละตัวทีละตัวทุกวันจนแทบไม่เหลือ
มามาพวกกบทั้งหลายมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆข้าเป็นนายของพวกเจ้ามาเป็นอาหารของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า
เสียงของนกกระสาผู้เป็นนายได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับการไล่จิกกินกบด้วยความสนุกสนาน
โอ้ยไม่นะไม่นะท่านเทพจูปิเตอร์ท่านส่งอะไรมาไม่นะเจ้านกกระสาออกไปออกไปอบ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 
ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยนายแบบนี้ข้าก็ไม่เอานะไม่งั้นข้าต้องตายแน่ๆอบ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  ขณะนี้เหล่ากบทั้งหลายได้รับความเดือดร้อนกันเป็นอย่างมากกบที่เหลือจึงได้ไปร้องขอต่อเทพจูปิเตอร์
ท่านเทพจูปิเตอร์ได้โปรดเถิดได้โปรดเอากษัตริย์องค์นี้กลับไปนกกระสามันจับพวกข้ากินไม่เว้นแต่ละวันตอนนี้พวกข้าได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสได้โปรดช่วยพวกข้าด้วยเถิดเทพจูปิเตอร์
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกรำคาญเหล่ากบเป็นอย่างมาก เทพจูปิเตอร์จึงได้พูดขึ้นว่า เฮ้ยพวกเจ้านี่ช่างน่ารำคาญเสียจริงๆ หากพวกเจ้าไม่พอใจในความเป็นอยู่แบบเดิม พวกเจ้าก็จงทนเผชิญกับความหายนะที่ร้องขอกันต่อไปเถิด เฮ้ย และแล้วครั้งนี้คำขอของเหล่ากบทั้งหลายก็ไม่เป็นผล สุดท้ายกบทั้งหลายก็ต้องกลายเป็นอาหารของนกกระสาในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักพอในสิ่งที่มีอยู่ ย่อมเกิดผลร้ายตามมา ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องเหยี่ยวป่วย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณเทวสถานแห่งหนึ่ง ได้มีฝูงเหยี่ยวที่คอยบินมาขโมยอาหารที่ผู้คนนำมาบูชาเทพเจ้าอยู่เป็นประจำ
โอ้นั่นอาหารอันโอชะ ผู้คนได้นำมาถวายแก่เทพเจ้าอีกแล้ว <laughs> เทพเจ้าข้าขอละกันนะ ท่านน่ะกินไม่ได้หรอก
เหยี่ยวตัวหนึ่งได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับการขโมยอาหารมันได้ทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่ง ลูกเหยี่ยวของมันก็ได้ล้มป่วยลงอย่างหนัก แม่จ๋าข้าเจ็บปวดเหลือเกินแม่ข้าคงจะไม่รอดแน่ๆเลยแม่จ๋า เสียงของลูกเหยี่ยวได้บอกกับแม่เหยี่ยวด้วยความเจ็บปวดทรมาน และไม่ว่าจะทำอย่างไร อาการของลูกเหยี่ยวนั้นก็ไม่ดีขึ้น แม่ของมันจึงร้อนใจเป็นอย่างมาก แม่เหยี่ยวจึงได้บินไปที่เทวสถานเพื่อสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้า ให้ท่านนั้นได้ช่วยรักษาลูกของมัน
ท่านเทพเจ้า ท่านน่ะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมข้าเห็นผู้คนนำอาหารมาถวายแก่ท่านมากมาย ได้โปรดเถิด ครั้งนี้นะข้ามีความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ลูกของข้านั้นล้มป่วยเจ็บหนัก อาการถ้าจะไม่รอด ได้โปรดเถิดท่านเทพเจ้า ได้โปรดช่วยรักษาลูกข้าที
แต่ไม่ว่าแม่เหยี่ยวจะสวดมนต์อ้อนวอนเท่าไหร่ก็กลับไม่เป็นผล ซ้ำร้ายอาการของลูกมันยังทรุดหนักลงกว่าเดิม จนกระทั่งลูกเหยี่ยวกำลังจะตาย แม่จ๋าข้าเจ็บปวดเหลือเกินข้าเจ็บปวดทรมานข้าคงอยู่กับแม่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะข้าคงต้องจากแม่ไปจริงๆแล้ว
ไม่นะลูก ไม่นะ ลูกของแม่ ลูกจะต้องอยู่กับแม่นะจ๊ะ แม่จะพยายามหาทางรักษาเจ้าให้หายนะ
แม่เหยี่ยวได้กล่าวปลอบใจลูกของมันด้วยความทุกข์ใจ ลูกเหยี่ยวจึงได้เอ่ยปากบอกกับแม่ให้ไปสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าอีกครั้ง แม่จ๋า ถ้างั้นแม่ลองไปสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้ลูกดูอีกครั้งนะแม่ เผื่อครั้งนี้ท่านจะเมตตารักษาลูก เมื่อแม่เหยี่ยวได้ยินดังนั้นจึงพูดกับลูกด้วยน้ำเสียงอันเศร้าสร้อยว่า
โธ่ลูกของแม่ แม่นั้นได้ลองไปสวดอ้อนวอนอย่างสุดกำลังความสามารถของแม่แล้วนะ แต่ในเมื่อพวกเรานั้นไปขโมยอาหารจากแท่นบูชาของท่านเทพเจ้าอยู่ทุกวัน พระองค์ก็คงไม่เมตตาช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากความตายหรอกนะลูกแม่
เมื่อเป็นเช่นนี้ลูกเหยี่ยวก็ได้ล้มป่วยลงหนักสุดท้ายก็ต้องสิ้นใจตายไปต่อหน้าแม่เหยี่ยว ข้าไม่ไหวแล้วแม่จ๋า
ไม่นะลูกของแม่ไม่นะ
การตายของลูกเหยี่ยวในครั้งนี้ทำให้แม่เหยี่ยวนั้นเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสเป็นอย่างมาก และมันก็ตั้งปณิธานว่ามันจะไม่ไปขโมยอาหารที่คนนำมาบูชาเทพเจ้าอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งเมื่อรู้สึกสำนึกผิดก็สายเกินไปเสียแล้ว ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องลาไก่และสิงโต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงไก่และลาเอาไว้ที่ท้ายไร่ของเขา
แน่เจ้าไก่เจ้าลาเฝ้าไร่ดีๆนะเดี๋ยวข้าจะไปธุระในเมืองแล้วจะรีบกลับมา
เสียงของชาวนาได้เอ่ยขึ้นบอกกับสัตว์เลี้ยงของตนเอง แต่แล้ววันนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้บังเอิญมีสิงโตตัวหนึ่งกำลังหิวโหยเดินผ่านมา
หิวเหลือเกินไม่มีเหยื่อตกถึงท้องข้ามาหลายวันแล้วนะเริ่มจะอ่อนล้าหมดแรงเต็มทีแล้วนะข้า
เจ้าสิงโตผู้หิวโซได้เอ่ยขึ้นและแล้วมันก็ได้เดินมาถึงท้ายไร่ของชาวนาเมื่อเจ้าสิงโตได้เห็นลาก็นึกอยากจะกินลาเป็นอาหาร
โอ้นั่นอาหารอันโอชะของข้าเลยนะนั่น ลาตัวเบ้อเร่อเลยรับรองถ้าข้าได้กินนะอิ่มไปหลายวันเลยล่ะ
ว่าแล้วเจ้าสิงโตก็ไม่รอช้ามันค่อยๆย่องค่อยๆย่องเดินเข้าไปหาเจ้าลา แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองเจ้าไก่เพื่อนของเจ้าลาที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เกิดความเป็นห่วงเจ้าลาเพื่อนรักของมันเข้า
อ๋อทำอย่างไรดีน่ะมีสิงโตมันเดินเข้ามาแล้วเจ้าเพื่อนลาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยทำอย่างไรดีค่ะอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันโกงคอขันให้เสียงมันดังๆใหญ่ๆเข้าไว้ให้เหมือนสิงโตที่สุด
ว่าแล้วเจ้าไก่ก็ไม่รอช้ามันรีบโกงคอขันเสียงให้ดังเหมือนกับเสียงคำรามของสิงโต
ตอกตอก
เมื่อเจ้าสิงโตได้ยินดังนั้นมันก็คิดว่ามีสิงโตอีกตัวอยู่ในท้ายไร่มันจึงรีบวิ่งหนีไปทันที
โอ้อะไรกันนี่มีสิงโตอีกตัวอยู่ท้ายไร่งั้นหรือโอ้ยไม่ได้แล้วข้าข้ามถิ่นไม่ได้แล้วไม่งั้นข้าต้องโดนสิงโตเจ้าถิ่นขย่ำแน่ๆยิ่งหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ไม่มีเหยื่อตกถึงท้องข้าคงจะไม่มีเรี่ยวแรงสู้กับเจ้าถิ่นเป็นแน่รีบหนีก่อนแล้วกัน
และแล้วสิงโตก็ได้รีบออกไปจากท้ายไร่ โดยที่เจ้าลานั้นก็ได้เห็นเหตุการณ์นี้พอดี เจ้าลาก็คิดว่าสิงโตนั้นวิ่งหนีออกไปเพราะคิดว่าสิงโตเกรงกลัวต่อมัน มันจึงได้วิ่งไล่ตามสิงโตออกไปด้วยความลำพองใจ
อ๋อ นั่น เจ้าสิงโตเจ้าจะไปไหนน่ะ แหม เห็นข้าเรารีบวิ่งหนีเลยนะ กลัวข้าละสิ <laughs> รอข้าก่อน รอข้าก่อน
เสียงของเจ้าลาได้เอ่ยขึ้นด้วยความคึกคะนอง แต่ทันใดนั้นเองเมื่อสิ้นเสียงไก่ขัน สิงโตก็หยุดวิ่งหนีและพลันเห็นเจ้าลาโง่นั้นวิ่งตามมา
โอ้ อะไรกันนี่ เจ้าลาโง่ วิ่งตามมาเป็นอาหารของข้าเชียวหรือ
ไม่รอช้าเจ้าสิงโตที่รอจังหวะอยู่แล้ว ก็ได้ตรงเข้าตะครุบเจ้าลาจับกินเป็นอาหารตามที่มันตั้งใจไว้ทันที
มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆนะเจ้าลา <laughs> อ๋อ อะไรกันนี่ เจ้าไม่ได้กลัวข้างั้นหรือเจ้าสิงโต โอ้ยไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วย
สุดท้ายเจ้าลาก็วิ่งหนีสิงโตไม่ทันเสียแล้ว มันได้กลายเป็นอาหารของสิงโต เหตุเพราะความเข้าใจผิดคึกคะนองใจคิดว่าสิงโตกลัวมันนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฮึกเหิมลำพองใจอาจนำมาซึ่งความหายนะ มินดาจ๋านิทานจบเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกไหมคะ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ จะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บๆค่ะ เก่ง